สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธ หนองไผ่อุบลฟาร์มกันอีกครั้งนะครับ ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพามาดู ลูกไก่นะครับ ว่าลูกไก่ฟาร์มเราช่วงนี้มีลูกไก่อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น ลูกไก่บ้านนะครับ มีหลากหลายสีสันนะครับ เป็นไก่บ้านแท้ 100% นะครับ ตัวนี้ จะอายุประมาณ 7 วันนะครับ ตัวนี้ครับกรงนี้มี 80 ตัวนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็มีครับ ไก่เราจะแข็งแรงนะครับ เราได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับว่า ไก่เราทำยังไงถึงให้แข็งแรงนะครับ เรามี ลองไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับ ในช่องของเรานะครับ กดเข้าไปติดตามของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นไก่รุ่นโรสไอแลนด์เลสตัวนี้จะเป็นอเมริกานะครับ ตัวนี้ครับ นี่ใกล้จะ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ วัน พุธนี้ก็ 2 สัปดาห์แล้วนะครับนี่ครับ แข็งแรงนะครับ ลองเข้าไป กดชมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เราจะทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ คลิปที่แล้วเราก็มาบอกนะครับว่า เรามีวิธีไหนบ้างนะครับ ที่ทำให้ไก่แข็งแรงนะครับ ตัวนี้จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้ครับ เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ ไก่บ้านก็มีเป็นบางส่วนนะครับนี่ครับ จะมี ชาเช็คลาเวนเดอร์นะครับลาเวนเดอร์ชาเช็คนะครับ แล้วก็มีบาร์พีมัดล็อกครับรถแดงก็มีครับรถแดงอเมริกานะครับรถเอเลสนะครับ บาร์พีมัดล็อกนะครับ รุ่น 1 สัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์นะครับนี่ครับ ไลท์ชาเช็คก็มีนะครับไลท์ชาเช็คครับ ตัวสีขาวจะเป็นไลท์ชาเช็คนะครับ ตัวสีเทาๆจะเป็นลาเวนเดอร์ชาเช็คนะครับ ครับแข็งแรงนะครับ ตัวนี้จะเป็น ครับ ตัวนี้จะเป็นรถ อังกฤษนะครับ ตัวนี้ครับ โรสไอแลนด์เลสอังกฤษนะครับ แล้วก็บาร์พีมันล็อกนะครับ ออกพร้อมกันนะครับ เราก็เลยเอามารวมกันนะครับ เราจะใส่กล่องไว้นะครับ นี่ครับ เรามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีเยอะอยู่นะครับ นะครับไข่เชื้อไข่เราเตรียมเอาเข้าฟักนะครับ ตัวนี้จะเป็นไก่บ้านนะครับ ตัวนี้ไก่บ้านสีเหลืองนะครับ แล้วก็มี ลาเวนเดอร์ชาเช็คนะครับ ตัวนี้เหลือ2ตัวครับ นอกนั้นปล่อยออกหมดแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นโรสไอแลนด์เลสอเมริกาครับ ครับ รุ่นนี้อายุ1สัปดาห์นะครับ5วันครับตัวนี้อายุประมาณ5วันครับอีก2วันก็1สัปดาห์นะครับ มีอยู่ประมาณ100ตัวนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกนะครับฝั่งนี้ก็มีโรสนะครับ โรสไอแลนด์เลสอเมริกาเหมือนกันนะครับนี่ครับ แล้วก็มี silver ทัชเช็คเลยนะครับตัวนี้ครับตัวสีดำครับจะเป็น silver ทัชเช็คแล้วก็ มีหัวอยู่ มีจุดอยู่บนหัวจะเป็น บาฟีมัดล็อกนะครับนี่ครับ ส่วนโรสไอแลนด์เลสออสเตรเลียเราก็มีแต่รุ่น2เดือนกว่าๆนะครับขังอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่บ้านและก็ลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ โทรมาสอบถามเราได้นะครับ 0621476594 หรือ 0987619127 นะครับสำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มสวัสดีครับ